สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้มาจัดอันดับรวมๆนะเป็น10พฤติกรรมการขายที่ลูกค้าไม่ชอบครับหลายๆคนไม่ค่อยรู้ตัวนะ แล้วบางอย่างที่ผมจะพูดเนี่ยเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับมาเข้าสู่อันดับแรกกันเลยนะอันดับแรกคือติดต่อยากหรือว่ารับปากว่าจะโทรกลับครับ แต่ไม่โทรครับอันนี้เป็นข้ออ้างหรือว่าความยุ่งยากของนักขายเนี่ย นักธุรกิจหลายๆคนยังเป็นอยู่เลยนะครับบอกว่าจะโทรกลับหรือว่าไม่รับสายใช่ไหมล่ะบางทีไลน์มาบอกเดี๋ยวโทรกลับนะติดประชุมอยู่อะไรเงี้ย คือถ้าโอเคแหละเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยมันยังพอเข้าใจได้เพราะว่าพวกเพื่อนเรามันไม่ได้เป็นเซลล์ไงเพื่อนเราบางคนก็ทำงานทำการแต่อย่างที่บอกอ่ะคือรับปากไปแล้วว่าจะโทรกลับแต่ไม่โทรอย่างเงี้ยเวลาลูกค้าเนี่ยโทรมาเนี่ยคุณจะต้องโทรกลับทุกสายนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาจำนะคุณบอกว่าเดี๋ยวจะโทรกลับครับเดี๋ยวจะนู่นจะนี่จะนั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณไม่โทรนะเสียเครดิตนะครับเสียเครดิตโดนตัดสินด้วยว่าไม่ทำตามสัญญาอย่างเงี้ยเรื่องง่ายๆยังไม่ทำเลยแล้วจะมาคิดการใหญ่ได้ยังไงนะครับไออันดับหนึ่งของผมเนี่ยคือเรื่องบอกจะโทรกลับแล้วไม่โทรนะผมว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่เป็นอยู่นะครับมันจะทำลายความน่าเชื่อถือคุณอย่างมหาศาลนะครับจะยุ่งแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยหรือแม้กระทั่งไอ้เบอร์ call center แปลกๆคุณต้องรับนะครับทุกสายไม่ว่างหรือติดธุระต้องโทรกลับเมื่อเสร็จกิจนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โคตรสำคัญนะคือเรื่องของการโทรกลับนะผมให้เรื่องนี้อันดับหนึ่งเลยก่อความรำคาญแล้วก็การไม่ชอบขี้หน้าเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเรื่องง่ายๆเองนะ เรื่องที่2ครับคือการส่งใบเสนอราคาช้านะต้องบอกว่า รวมๆไปถึงเอกสารต่างๆแต่ว่าใบเสนอราคาสำคัญที่สุดโดนตามราคาโดนขอราคาไม่เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของคุณค่าทุกวินาทีมีค่าเพราะอะไรรู้เปล่าเวลาเราช้าเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาไปดูเจ้าอื่นแล้วว่าเอาแค่ Shopee Lazada ในแอปซื้อหรือว่าการ F ของอ่ะมาช้าของหมด เราย้ายแอปเราย้ายแพลตฟอร์มหรือไปซื้อเจ้าอื่นเลยนะครับ ดังนั้นไอ้เรื่องการส่งใบเสนอราคาช้าเนี่ยเป็นสาเหตุอันดับที่2เลยนะสำหรับผมว่า สร้างโอกาสหรือเสียโอกาสครับในการขายอย่างมหาศาลนะหลุดไปสู่คู่แข่งนะครับแล้วก็ทำตามที่รับปากไม่ได้อะผมไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยไปรับปากอะไรอย่างบางธุรกิจโอเคอะโดนตามราคามันไม่เร็วใช่ไหมต้องทำราคาด้วยความแน่นอนต้องชัวร์ต้องรอทีมนู้นทีมนี้มันเป็นปัญหาของเซลล์คุณก็ต้องรีบจัดการต้องรีบอัปเดตลูกค้าหรือต้องรีบแบบ commit ได้ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่มันจะได้เมื่อไหร่ถูกไหม เรื่องนี้มันเลยเป็นเรื่องการรับปากเพราะฉะนั้นน่ะคุณอย่าไปทำให้มันช้าเรื่องการออกใบเสนอราคาต้องทำให้ไวแล้วก็รับปากว่าจะส่งวันไหนก็ต้องส่งได้จริงๆนะครับอันนี้ผมให้เรื่องที่2เลยที่ลูกค้าเนี่ยจะไม่ชอบเรานะครับ เรื่องที่3ครับคือการเข้าไปขายหรือเข้าไปเจอหน้าลูกค้าโดยไม่นัด จะสนิทไม่สนิทอ่ะมันก็ควรจะโทรเข้าไปก่อนนะครับหรือกระทั่งไอ้เซลล์แบบเขาเรียก sales knock door ผมเคยไงสมัยก่อนไม่ได้นัดก็ไปตายเอาดาบหน้าตามโรงงานตามออฟฟิศลูกค้าเนี่ย มันไม่ได้ว่าไม่ดีนะมันดูกล้าหาญนะครับผมก็เคยทำผมเข้าใจแต่หลักๆเนี่ยมันดูไม่มืออาชีพเพราะว่าคุณไม่นัดไงแล้วมันดูคุณค่าต่ำอ่ะคุณโผล่มาคุณจะมาตื้อคุณจะมา นำเสนอขายคือรูปร่างทรงท่าทางอ่ะยิ่งบริษัทใหญ่เขาไม่ให้คุณเข้าด้วยนะครับ คุณดูแบบเหมือนเซลแมนขายของจริงๆอ่ะซึ่งมันจะไม่ได้รับเกียรตินะครับแล้วก็ดูเหมือนเป็นบุกรุกด้วยซ้ำอย่างเงี้ย ดังนั้นแล้วเนี่ยควรจะโทรหรือควรจะมีการติดต่อเข้าไปอีเมลอะไรทำนัดให้ได้นะครับถึงจะเข้าไปขายของลูกค้าควรจะทำนัดเสมอนะครับการเข้าไปตายระดับหน้าหรือเข้าไปโผล่เสนอหน้า ต่อให้รู้จักกันก็ตามนะบางทีลูกค้าเขาอาจจะติดอยู่อ่ะเขาอาจจะประชุมคุณก็แบบมานั่งรอหน้าสลอนเนี่ย มันดูด้อยค่ามันถูกด้อยค่าในสายตาลูกค้าอยู่แล้วอ่ะเหมือนแบบโอเคแหละมึงมารอกูยังไงมึงก็มาอยู่แล้วนะครับคุณลองคิดดูดิเซลแมนมาตื้อคุณหน้าบ้านเนี่ยคุณไม่ยอมซื้อมันก็อยู่ตรงนั้นอ่ะคุณก็เริ่มไม่ให้เกียรตินะครับเพราะฉะนั้นทำนัดอะไรกับลูกค้าเนี่ย จะไปขายอ่ะควรจะทำนัดนะครับดังนั้นข้อนี้เนี่ยผมให้เป็นอันดับ3เลยนะครับเรื่องที่4ครับโอ้โหอันนี้เซลล์หลายคนก็เป็นอยู่คือการขอให้ลูกค้าช่วยซื้อด้วยความสงสารนะครับ เรื่องของการทำโปรเจกต์หรือการจะขายหรือการจะเอายอดอะไรอย่างเงี้ยโดนนายบี้มาเนี่ยบางทีคุณไปทำหน้าตาสงสารหรือไปขอให้ลูกค้าช่วยซื้อพูดอะไรแบบเนี้ยยอดหนูยังไม่ถึงเลยค่ะพี่ เดือนนี้หนูโดนเจ้านายบี้มาช่วยได้ไหมอย่างเงี้ยไอ้เรื่องพวกนี้มันทำให้คุณเหมือนขอทานอ่ะดูคุณไม่มีคุณค่าเลยอันนี้นักธุรกิจเขาพูดกันเนาะนะครับ เล่าเรื่องราวความลำบากอย่างเงี้ยทำให้คุณได้ซึ่งอาจจะได้นะได้เพราะความสงสารแต่มันจะได้ระยะสั้น ระยะยาวคือโอ้โหมึงตื้อขนาดนี้เพราะว่ามึงทำให้กูสงสารเนี่ยมันดูไม่มืออาชีพนะครับไม่มีมือโปรที่ไหนเขาทำกันนะดังนั้นการที่ขอให้ลูกค้าช่วยซื้อด้วยความสงสารเนี่ยตัดออกจากสมองไปได้เลยนะครับ ต่อมาเรื่องที่5ครับอันนี้ก็เจอในหลายๆเคส คือนักขายอ้างนโยบายบริษัทไปหมดเลยอ่ะโอเคบริษัทอาจจะบอกว่าลดให้ไม่ได้แล้วหรือว่าปฏิเสธคำขอร้องงาน service อะไรแบบนี้งานรับประกันเนี่ยคือนโยบายอ่ะมันใช่ คือนโยบายก็ปล่อยนโยบายไปแต่คุณเป็นเซลล์คุณต้องอยู่ข้างลูกค้านะครับคุณต้องช่วยลูกค้าแก้ปัญหานะอย่างสุดฝีมือนะครับต่อให้มันติดเรื่องนโยบายแต่คุณต้องแบบ fight เพื่อลูกค้าเนี่ยโดยทั้งที่คุณก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันให้ไม่ได้นะครับเพราะคุณเนี่ยจะไม่เสียความสัมพันธ์กับลูกค้าแต่การที่คุณแบบถ้ามันมีเรื่องปัญหาเนี่ยคุณก็เอาแต่อ้างว่านโยบายบริษัทมันไม่ได้เลยครับคุณลูกค้าผมช่วยอะไรคุณไม่ได้เอาตรงคุณไม่ได้ช่วยหาเลยแล้วความสัมพันธ์ก็เสียด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องช่วยเหลือให้เต็มที่นะอย่าอ้างนโยบายบริษัทผมให้เรื่องที่5คือเรื่องนี้นะครับเรื่องที่6ครับก็หลายคนก็เป็นอีกครับเขาเรียกว่าหายหัวหลังปิดการขายได้นะครับ ปิดการขายได้สั้นๆเลยก็คือไม่ดูดำดูดีเลยอ่ะไม่บริการหลังการขายไม่ติดตามผลอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปสร้างความสัมพันธ์ในการซื้อซ้ำได้ยังไงอ่ะลูกค้าโดนทอดทิ้งถูกไหมล่ะอันนี้ชัดเจนครับอย่างเซลล์ขายรถขายบ้านหรือขายอะไรหลายๆอย่างสังเกตไหมซื้อเสร็จมึงก็ไม่ได้อะไรกับกูแล้วนะมีเยอะซึ่งเสียดายนะคือแทนที่จะผูกสัมพันธ์อาจจะไลน์มาโทรมาถามไถ่อย่างเงี้ยเอาง่ายๆแค่นี้ ก็มีโอกาสสิถ้าเกิดนึกได้เราก็จะซื้อเขาถูกไหมครับ เรื่องที่7ครับคือการรับปากเกินจริงครับมั่วนิ่มนะไม่รู้จริงอันนี้ก็ชัดเจนนะครับตรงไปตรงมาก็คือขายอาจจะ over spec อย่างเงี้ยหรือขายแบบคนไม่รู้เรื่องอะนะครับหรือว่าขาย over expectation นะความคาดหวังสูงอย่างเงี้ยบอกว่าทำได้รับปากว่าได้แต่พอใช้จริงแม่งเสือกทำไม่ได้นะครับอันนี้ก็ขายได้แค่รอบเดียวเนาะถ้าไม่ชัวร์โดยเฉพาะการขายเทคนิคอ่ะคุณจะต้องแบบมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยนะครับไม่ต้องรีบก็ได้เนาะอันนี้น่าจะเข้าใจกันดีว่าการมั่วในเรื่องของ รับปากเกินจริงอย่างเงี้ยหรือสร้างความคาดหวังเกินจริงเนี่ยมักจะทำให้เฟลอยู่แล้วนะครับต่อมาอย่างที่8ครับคือการบลัฟคู่แข่งนั่นเองนะครับไปพูดถึงคู่แข่งในแง่ลบบางทีลูกค้าเขาแหย่มานิดแหย่มาหน่อยคุณก็ตะบะแตกโอ๊ยเนี่ยผมได้ยินมาว่าลูกค้า เจ้าที่ผมไปดูแลมาก่อนหน้านี้ซื้อคู่แข่งครับจริงๆไม่ได้ดีอย่างงู้นอย่างนี้คือมันทำให้ภาพลักษณ์มันดูไม่น่าเชื่อถืออยู่ดีนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงครับพูดแต่เรื่องดีๆของตัวเองพอนะครับอันนี้ก็ย้ำอย่างที่8นะครับอย่างที่9นะเขาเรียกว่าเลือกปฏิบัติเลือกปฏิบัติก็คือว่า เราก็เป็นเซลล์เราเข้าใจอย่างเช่นถ้าลูกค้ามันเหมือนละครคุณธรรมอะลูกค้าคนนี้มีตังค์ดูเป็นบริษัทใหญ่ลูกค้าแบบโอ้โห ตรงสเปคไปหมดเลยอะเรามีแนวโน้มว่าเราจะโฟกัสลูกค้ากลุ่มนี้ก่อนถูกไหมแต่ลูกค้าตัวเล็กๆอาจจะบริษัท SME ปลาซิวปลาสร้อยเนี่ยคุณลองไปถามตัวเองนะว่าคุณเนี่ยจัดลำดับความสำคัญหรือเปล่าก็หมายความว่าบริษัทเล็กคุณแม่งไม่ใส่ใจถ้าให้พูดนะบริษัทใหญ่คุณแม่งโอ้โหลูกรักเนี่ย บริษัทเล็กเขารู้นะว่าคุณเนี่ยทอดทิ้งแล้วก็ไม่ได้แบบใส่ใจจริงเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสไปซื้อเจ้าอื่นเผลอๆเนี่ยวันนึงเขาพังงาขึ้นมาเขาจะไม่ซื้อคุณเนาะดังนั้นระวังเลยเรื่องของการเลือกปฏิบัติกับลูกค้าแต่ละเจ้านะครับสุดท้ายครับก็คือการรับปากทุกอย่างแล้วทำไม่ได้นะครับรับปากแล้วก็เกินจริงบ้างอย่างที่จะส่งใบเสนอราคาใช่ไหมจะโทรกลับอะไรอย่างเงี้ยจะเข้าไปพบจะนู่นจะนี่จะนั่นจะช่วยเหลือเนี่ยแต่ทำได้ ไม่มากพอหรือทำไม่ได้จริงครับก็เสียเครดิตไปโดยสิ้นเชิงนะครับอ่ะก็10อันดับนี้แหละเป็นพฤติกรรมแบบทั่วๆไปเลยในชีวิตประจำวันของเซลล์จริงๆมีอีกเยอะเลยนะครับที่เราไม่รู้ตัวอย่างไอ้ข้อ1เนี่ย ไม่โทรกลับอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าคลาสสิกมากแล้วหลายคนแม่งก็ยังไม่ทำไม่ปรับนะครับฝากกันไว้ด้วยครับชาวนักขายนะถ้าคุณแบบมองตัวเองแล้วแก้ไอ้10เรื่องที่ผมพูดเนี่ยคุณจะ professional ขึ้นอย่างมากครับโดยที่ไม่ต้องมานั่งศึกษาพวกเทคนิคการปิดพูดจา ฉะฉานปิดการขายไม่เกี่ยวเลยนะครับเอา10เรื่องนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์คุณนี่แหละเซลล์ร้านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ